พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน องค์พระผู้เป็นเจ้า เพิ่มคนในคริสตจักร บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่2ข้อ47 พระธรรมข้อที่47 โดยสรรเสริญพระเจ้า และได้รับความโปรดปรานจากประชาชนทุกคน และองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเพิ่มเข้ากับคริสตจักรทุกวันทุกวัน คือผู้ซึ่งควรจะได้รับความรอด เมื่อโยเซฟอยู่ในอียิปต์ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านของโปทิฟาผู้เป็นเจ้านาย หรืออยู่ในคุก หรืออยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของฟาโรห์ ผู้คนที่อยู่รอบข้างเขาก็มองเห็นได้ว่าพระเยโฮวาทรงสถิตอยู่กับเขา พระธรรมปฐมกาลบทที่ 39 ข้อ 3 และเขาเป็นคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัว พระธรรมปฐมกาลบทที่ 41 ข้อ 38 ทำนองเดียวกัน ดาเนียลที่อยู่ในบาบิโลนก็เป็นอย่างนั้น กษัตริย์ดาริอัสตั้งดาเนียลเป็นหัวหน้าดูแลอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์ เพราะพระองค์ไว้ใจเขาและเห็นว่าเขามีวิญญาณดีเลิศสถิตกับท่าน พระธรรมดาเนียลบทที่ 6 ข้อ 3 บทเรียนก็คือเมื่อคนของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ คนรอบข้างก็จะมองเห็นได้ คริสเตียนยุคแรกก็เป็นอย่างนั้น ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของพวกเขาเป็นคำพยานอันยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า ผลลัพธ์มีสองด้านคือ พวกเขาได้รับความโปรดปรานจากประชาชน และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเพิ่มดวงวิญญาณเข้ามาในคริสตจักร เมื่อเราพยายามบอกเล่าข่าวประเสริฐแก่คนรอบข้าง คือครอบครัวและคริสตจักรของเรา เราควรพยายามจดจำบทเรียนสำคัญนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตรัสเรื่องนี้ไว้แบบนี้คือ จงให้ความสว่างของพวกท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้น เพื่อว่าพวกเขาจะได้เห็นบรรดาการงานที่ดีของพวกท่าน และจะได้สรรเสริญพระบิดาของพวกท่าน ผู้ซึ่งทรงสถิตในสวรรค์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 16 เปาโลกล่าวไว้ใน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 20 ว่า เพราะว่าพวกท่านถูกซื้อไว้แล้วตามราคา เหตุฉะนั้นจงถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าในร่างกายของพวกท่าน และในจิตวิญญาณของพวกท่าน ซึ่งเป็นของพระเจ้า ขอพระเจ้าอย่าให้เราเป็นเหมือนเกลือที่หมดรสเค็ม ซึ่งตั้งแต่นั้นไปเกลือนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร นอกจากจะถูกโยนทิ้งเสีย และถูกเหยียบย่ำใต้เท้ามนุษย์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13ใคร่ครวญภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดยกโทษที่หลายครั้งชีวิตพวกข้าพระองค์ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ แต่กลับทำให้ศัตรูของพระองค์มีโอกาสหมิ่นประมาทได้ 2 ซามูเอลบทที่ 12 ข้อ 14ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เราดำเนินชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณ เป็นแบบอย่างให้คนรอบข้างที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าได้เห็นว่าพระองค์ทรงกระทำการดีในชีวิตของเราอย่างไร ขอให้เราเป็นดังเกลือที่เต็มไปด้วยรสเค็มที่มีประโยชน์ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน